ทอง เดี๋ยวนี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเขาแจกทองแบบนี้เหรอเนี่ย
ทองนั่นน่ะไม่ได้มาจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรอกนะ
อ้าว เรามาจากไหนอ่ะ
มาจากไอเองแหละ ไอให้ไปของขวัญวันวาเลนไทน์นุชนะ
ไอ้ทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วยอ่ะ
เพราะว่านุชไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นที่ไอเคยรู้จัก นุชไม่เคยตัดสินคุณค่าผู้ชายจากการเลี้ยงข้าวไม่เหมือนแฟนเก่าของไอน้องป้ายครับ เราเพิ่งเดทกันครั้งแรก น้องป้ายสั่งกับข้าวมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
แปลกตรงไหนล่ะคะ มาเดทกันครั้งแรกก็ต้องมาทานข้าวสิคะ
พี่เข้าใจครับแต่ว่า
อย่าบอกนะคะว่าพี่ไอไม่มีปัญญาจ่าย
อ๋อคือ ไอ้มีปัญญาจ่ายอ่ะพี่มีปัญญาจ่ายอยู่แล้วแหละ แต่อาหารมื้อนี้มื้อเดียวเนี่ยมันเท่ากับค่าอาหารของพี่ทั้งอาทิตย์เลยนะ
ถ้าจ่ายไหวก็ดีแล้วค่ะ พี่ไอรู้ไหมคะว่าการที่ผู้ชายเลี้ยงข้าวผู้หญิงในเดทแรกเนี่ยมันบ่งบอกว่าผู้ชายคนนั้นสามารถดูแลผู้หญิงได้ค่ะ
พี่รู้ครับแต่ว่าช่วงเนี้ยพี่ต้องประหยัดเงินนะ
พี่ไอคะกับผู้หญิงเนี่ยไม่ควรประหยัดเลยนะคะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากอยู่กับผู้ชายที่ทำให้เรารู้สึกลำบากหรอกค่ะ
เออ คุณไอซ์หรือเปล่าคะ
ครับ ตัวจริง คุณดูน่ารักกว่าในรูปอีกนะครับ
ขอบคุณค่ะ คุณก็ดูดีกว่าในรูปเหมือนกัน ว่าแต่ทำไมคุณถึงชวนมาเดทที่สวนสาธารณะเหรอคะ
ทำไมเหรอครับ คุณไม่ชอบเดทแรกที่สวนสาธารณะเหรอครับ
เปล่าค่ะ ฉันแค่สงสัยเฉยๆว่าแต่เดทที่สวนสาธารณะมันก็ชิลๆค่ะ ฉันเห็นว่าคุณนัดฉันมาที่สวนสาธารณะ ฉันเลย ทำขนมปังมาค่ะ
จริงเหรอครับ โอ้โห
จริงค่ะ นี่ ฉันว่าเราไปหาที่นั่งกินขนมปังรองท้องระหว่างคุยกันไปดีกว่าค่ะ ฉันหิวแล้วอะ
<laughs> ครับ
ฮะ เรื่องแค่นี้ไอถึงกับให้ทองนุชวันวาเลนไทน์เลยเหรอ
มันไม่ใช่เรื่องแค่นี้หรอกนะ แต่นุชอะต่างจากผู้หญิงคนอื่น เฮ้ย แม่ ไม่เป็นไรนะครับแม่ เดี๋ยวผมไปหาผ้ามาเช็ดให้ ป้าย พี่วานให้ป้ายป้อนข้าวให้แม่พี่ต่อได้ไหม
ฮะ ฉันเนี่ยนะ
ก็ป้ายนะสิ เดี๋ยวพี่ไปเอาผ้ามาเช็ดให้แม่ก่อน พี่ฝากด้วยนะ
เฮ้ย พี่ไอ้ ร้อน แม่ทำบ้าอะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นนะป้าย
ก็แม่พี่นะสิคะกินเลอะเทอะไปหมดดูสิชุดฉันเปื้อนไปหมดแล้วพี่ทำเองละกันฉันไม่ทำแล้ว
ไอ้
หนูนุช แม่ขอโทษนะ
แม่ไม่ต้องขอโทษนะคะแม่ไม่ได้ทำอะไรผิด ไอ้ ทำไมไม่บอกว่าแม่คุณทานข้าวเองไม่ได้ ถ้าแม่ทานไม่ถนัดเนี่ยบอกหนูได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูป้อนค่ะ มาค่ะ มาค่ะแม่
อ่า นี่แม่ยังไม่หายดีอีกเหรอครับ
สงสัยยาที่กินอยู่อ่ะมันจะไม่ได้ผลนะไอ้
เห็นทีผมคงต้องพาแม่ไปโรงพยาบาลที่ดีกว่านี้แล้วแหละครับ
ไม่เป็นไรไอ้ แม่ไม่อยากให้ไอ้เสียเงินมากกว่านี้ ไอ้กำลังเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ไม่ใช่เหรอลูก
แม่ครับ ผมจะปล่อยให้แม่เป็นอย่างนี้ต่อไปได้ยังไงล่ะครับ
ไอ วันนี้วันวาเลนไทน์จำได้ใช่ไหมคะ
จำได้สิป้าย
งั้นก็ดีเลยค่ะวันเนี้ยป้าอยากไปร้านอาหารหรูขอแบบ5 ดาวเลยนะ ขอที่มีมุมถ่ายรูปสวยๆพอดีป้าอยากถ่ายรูปอะค่ะแล้วดอกไม้เนี่ยขอเป็นดอกกุหลาบแดงนะคะ99ดอก แล้วก็ของขวัญวันวาเลนไทน์เนี่ยป้าขอเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมสักใบนะคะพี่ไอ
ป้าย พี่ขอโทษนะ ที่พี่ให้ป้ายขนาดนั้นไม่ได้อะ ตอนนี้พี่กำลังเก็บเงินอยู่ แล้วก็อีกอย่างนะ พี่ก็กำลังจะพาแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลใหม่อยู่ คงจะใช้เงินเยอะน่ะ งั้นเอาเป็นว่าวันนี้เราไปกินหมูกระทะแทนดีไหม
พี่ไอนี่มันจะดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะพี่ไอเห็นปอป้ายเป็นอะไรอะวันวาเลนไทน์ทั้งทีจะพาไปกินแค่หมูกระทะเนี่ยนะ
ป้าย พี่ขอโทษจริงๆนะ แต่สถานการณ์ของพี่ในตอนเนี้ย พี่คงทำได้ดีที่สุดแค่นี้แหละ
กระจอก มีปัญญาแค่เนี้ย ก็อย่ามีเลยแฟนอะอยู่กับแม่ป่วยๆของพี่ไปเถอะ เราเลิกกัน
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีนะนุช สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะลูก
เช่นกันค่ะคุณแม่ขอบคุณนะคะ
นุช ไอขอโทษนะ ที่ไอไม่มีเงินซื้อของขวัญให้นุชในวันวาเลนไทน์น่ะ
ไม่เป็นไรเลยแค่เราไปกินข้าวกันก็พอแล้ว
แต่ ไอก็ไม่มีเงินมากพอที่จะพานุชไปกินในร้านอาหารแพงๆหรอกนะ
ไม่เป็นไรหรอกอะไรนุชก็กินได้หมดแหละ นุชขอแค่ฉลองวันวาเลนไทน์กับไอซ์ก็พอแล้ว
ขอบใจมากนะนุช ถ้างั้น เราไปกินหมูกระทะกัน นุชโอเคไหม
หึ ไม่โอเคอะ หมูกระทะมันแพงไปนุชว่าเราไปซื้อบะหมี่ครับมานั่งกินดีกว่า
มันจะดีเหรอนุช แบบนั้นน่ะมันไม่ถูกเกินไปสำหรับวันวาเลนไทน์เหรอ
ไม่หรอกของโปรดนุชเลยแหละ ไปกัน
แม่ครับ งั้นเดี๋ยวผมมานะครับ
ยืมตัวลูกชายหน่อยนะคะแม่เดี๋ยวนุชพากลับมาส่ง
ไป
นี่แน่
โอ้ย นุชหยิกไอ้ทำไมเนี่ย
ไอ้นั่นแหละเงินไม่ค่อยจะมีแทนที่จะเก็บไว้แต่กลับมาซื้อทองให้นุชเนี่ยนะ
แล้ว นุชไม่ดีใจเหรอ
นุชจะดีใจลงได้ยังไงถ้าทำแฟนตัวเองลำบากอ่ะ
ไอ้เนี่ย รักคนไม่ผิดเลยจริงๆนะ นี่นุช ไอ้ทองแค่นี้เนี่ย ไม่ได้ทำให้ไอ้ลำบากหรอกนะ
จะไม่ลำบากได้ยังไงไอยังไม่ค่อยมีเงินมาเลี้ยงข้าวนุชเลยแถมยังต้องพาแม่ไปหาหมออีกแล้วมาซื้อทองให้นุชเนี่ยนะพรุ่งนี้จะกินอะไร
นุช ความจริงแล้วอ่ะ ไอ้ไม่ได้ลำบากหรอกนะ ทั้งหมดที่ไอ้เคยบอกนุชไป ไอ้แค่อยากมั่นใจว่าจริงๆแล้วอ่ะ นุชจริงใจกับไอ้แค่ไหน จริงอยู่ ที่สมัยก่อนที่ไอ้คบกับแฟนเก่าอ่ะ ไอ้ลำบากมาก แต่พอเลิกกับแฟนเก่าไปไอ้ก็เก็บเงินได้มากพอที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้
มากพอ ถึงขั้นซื้อทองให้นุชได้เลยเหรอ
ไม่ใช่แค่ซื้อทองนะนุช ไอ้อะเป็นถึงเจ้าของโรงรับจำนำเลยนะ
จริงเหรอ
ไปงั้นตามมา
ไปไหนอะ
เอ้ย ไป เชิญนั่งจ้ะ
นี่มันอะไรกันนะคะ
<laughs> ไอเตรียมทั้งหมดนี้ไว้เพื่อวันวาเลนไทน์ของเราเลยนะนุช เนี่ยอาหารทั้งหมดเนี่ยไอสั่งมาจากร้านมิชลิน5ดาว เพื่อนุชโดยเฉพาะ
ไอซ์ นุชก็คิดว่าไอซ์เป็นแค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนนึงอะ ไม่คิดเลยว่า ไอซ์เป็นถึงเจ้าของโรงรับจำนำอะ จู่ๆพอรู้ว่าแฟนตัวเองรวย นุชทำตัวไม่ถูกเลยอะ
นุชก็ทำตัวเหมือนเดิมนั่นแหละนุชเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะ อะไรที่เป็นนุชน่ะไอก็ชอบทั้งหมดแหละ
บ้าพูดอะไรอะ หวานเกิน
แหม วันวาเลนไทน์อ่ะมีแค่ปีละครั้งไม่ให้พูดหวานกับแฟนตัวเองแล้วจะให้พูดหวานกับแมวที่ไหนล่ะครับหึ พอหน่อยสิ
ไม่
อ่า <laughs> นี่ อันนี้
โอ้ย โอ๊ย โอ๊ย
ป้า มันเหลือใบเดียวแล้วอ่ะ ป้าเอาไปเลยนะ ตอนเนี้ยเขากำลังประกาศรางวัลที่หนึ่งเลยนะป้าอ่ะป้า
เออคือป้า
รางวัลสุดท้าย รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
อยากได้เงินคืนน่ะ
828700 828700
2 8 7 0 0ป้าถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะป้า รางวัลที่หนึ่งจริงด้วย ป้า ต่อไปเนี้ยป้าไม่ต้องไปขอทานแล้วนะ ป้าจะรวยแล้วอ่ะ
เออเออจริงเหรอ
จริงสิป้า เงิน6 ล้านเลยนะป้า ฉันดีใจด้วยนะป้า
<laughs> ป้ามีวันนี้ได้ก็เพราะหนู ที่ผ่านมาหนูช่วยป้ามาตลอดเลยนะ ป้าไม่เคยลืมเลย
ป้าจ๊ะ ป้าเอาขนมมากินนะจ๊ะ ไปก่อนนะจ๊ะ ป้าจ๊ะ ฉันเอาข้าวมาให้จ้ะ ไปก่อนนะจ๊ะ แหมป้า แค่ข้าวกับน้ำเองจ้ะ เรื่องเล็กน้อย
เรื่องเล็กน้อยเหรอ แต่มันยิ่งใหญ่สำหรับป้านะ ตอนเนี้ยป้ารวยแล้ว ป้าจะเอาเงินมาแบ่งให้หนูนะ
เอ้ยไม่ต้องจ้ะหนูไม่เอาป้า หนูมีงานทำแล้ว แต่หนูขอเตือนป้านะ ป้าต้องใช้เงินอย่างระมัดระวัง อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แล้วก็ระวังคนมาหลอกเอาเงินด้วยล่ะ
เออ แล้วป้าต้องทำยังไงกับลอตเตอรี่นี่ล่ะ
อ๋อ เดี๋ยวป้าเนี่ยเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นที่ร้านทองตรงหัวมุมนะ ร้านเนี้ยเขาดีเขาไม่โกง ถ้าจะให้ดีเนี่ยป้ามีบัญชีธนาคารไหมจ๊ะ ให้เขาเนี่ยโอนเข้าบัญชีธนาคารเลยก็ได้ ป้ารีบเอาเงินไปขึ้นนะ เอ้ยเดี๋ยวป้าแป๊บนึงนะ ป้ายิ้มแล้วก็ชูลอตเตอรี่ขึ้นด้วยจ้ะ เพื่อเป็นหลักฐานว่าลอตเตอรี่ใบเนี้ยเป็นของป้าจริงๆ ยิ้มนะ โอเค ป้ารีบเอาไปขึ้นเถอะจ้ะ
ขอบใจมากนะ
จ้า เฮ้ยเมื่อไหร่เราจะโชคดีแบบป้าบ้างเนาะ
อ้าวแพ้
จ้าป้า
<laughs> เออรดน้ำต้นไม้แต่เช้าเลยนะ
ตอนเช้าอากาศดีจ้ะป้า
ป้าฝากบ้านหน่อยนะ ป้าจะออกไปซื้อของทำบุญน่ะ
แหมเดี๋ยวนี้ป้าทำบุญบ่อยจังเลยนะคะ
ไม่ได้สิ ป้าได้โชคมาแบบไม่คาดฝันน่ะ เดี๋ยวขากลับอ่ะ ป้าจะซื้อขนมมาฝากนะ
ขอบคุณจ้ะป้า ใครวะน่ะ
โอ๊ยแม่อยู่ไหนวะเนี่ย
นี่คุณเป็นใครเนี่ย อย่าบอกนะว่าเป็นขโมยอ่ะ
จะบ้าเหรอ ฉันไม่ใช่ขโมย ฉันมาหาแม่ของฉันอะฉันเป็นลูกป้าดาทำไมอะฉันผิดเหรอ
โอ้ยป้าดาไม่อยู่หรอกคุณ แกไปซื้อของที่ตลาดน่ะ ช่วงนี้แกทำบุญหนัก แกถูกลอตเตอรี่น่ะ
แม่ถูกลอตเตอรี่เหรอ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยนะ คุณก็รออยู่ตรงนี้ก่อนสิ เดี๋ยวป้าแกคงกลับละ
ไม่เป็นไรอะเดี๋ยวฉันไปรอแม่ที่ปากซอยดีกว่า เออนางเพื่อนบ้านอะมันบอกว่าแม่ฉันอะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยแหละแก โค้กกระป๋องหนึ่งค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
เออ ใช่ ค่อยเมาส์กัน โอเคปะ
20ค่ะ
อ๋อแป๊บนึงนะคะ แกแป๊บนึงนะ ฉันจ่ายตังค์ก่อน นี่ค่ะ <laughs> เออ ว่าไงหรอ ยัง ฉันยังไม่ได้เจอแม่เลยอะแก แต่ถ้าเกิดว่าฉันเจอแม่นะ คอยดูนะแก ฉันจะหลอกเอาเงินแม่ให้หมดเลยอะ เราจะได้มีเงินไปใช้หนี้เสียปอกันไง อืม อืม โอเค ได้จ้ะ
นี่ นางลูกอกตัญญู น่าสงสารแม่ของผู้หญิงคนนั้นจริงๆเลยอะ ใครกันนะที่เป็นแม่ของผู้หญิงคนนั้นอะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเป็นป้าดา
อืม <laughs> เฮ้ยแค่นี้ก่อนนะ แม่ แม่จ๋า หนูคิดถึงแม่จังเลย
แอน แอนหายไปไหนต้องหลายปี ไม่ติดต่อกลับมาเลย ทิ้งให้แม่อยู่คนเดียวเนี่ย
แม่ ก็หนูอะไปสร้างเนื้อสร้างตัวมาไงจ๊ะ แม่ ตอนเนี้ยหนูมีเงินแล้วนะ หนูจะมารับแม่ไปอยู่ด้วย เดี๋ยวแม่เก็บเสื้อผ้าไปอยู่กับหนูนะ
จริงเหรอแอน งั้นแอนรอแม่เดี๋ยวนะ แม่มีธุระสำคัญที่ต้องทำ เดี๋ยวแม่ทำก่อนนะ
จ้ะ
หนูจำป้าได้ไหม ป้าที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเพราะหนูอะ
โห ป้าดา นี่หนูจำป้าแทบไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
ป้าจะเอานี่มาให้หนูจ้ะ
เฮ้ย ป้าคะ หนูไม่เอาค่ะ
หนูรับไปเถอะ ถ้าวันนั้นไม่มีหนูอ่ะ ป้าก็คงไม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรอก ป้ากำลังจะขอเงินคืน แต่หนูก็ยัดเยียดลอตเตอรี่ใบนั้นให้ป้า ป้าถึงได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเพราะหนูไง
ป้าคะ หนูไม่เอาหรอกค่ะ ป้าก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกัน หนูไม่เอาเงินป้าหรอกนะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอก ตอนนี้ลูกสาวป้ากลับมาหาป้าแล้ว เขาบอกว่าเขาจะมารับป้าไปอยู่ด้วย
ป้ามีลูกสาวด้วยเหรอคะ
ใช่ ป้ามีลูกสาว แต่เขาหายไปหลายปีแล้ว เขาทิ้งให้ป้าเล่ร่อนขอทาน เขาบอกว่าเขาไปสร้างอนาคต แต่ช่างเขาเถอะ แต่ตอนนี้เขากลับมาแล้ว เขาบอกว่าเขาจะรับป้าไปอยู่ด้วย
โห ดีจังเลยนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย ปล่อยฉันนะเว้ย เฮ้ย ปล่อยดิวะ
ฮะแอนลูกแม่
เฮ้ย เดี๋ยวค่ะป้า ผู้หญิงคนนั้นเป็นลูกของป้าเหรอคะ
ใช่
ป้าคะ เมื่อกี้ผู้หญิงคนนั้นน่ะเข้ามาซื้อของในร้านค่ะ แล้วเขาก็โทรคุยกับใครไม่รู้อ่ะ บอกว่าจะหลอกเอาเงินแม่ไปใช้หนี้ แต่ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าแม่ที่เขาพูดถึงอะคือป้า
โถ่เอ้ยกว่าจะตามหาตัวแกเจอได้เนี่ยนะนางแอนนี่ เอาเงินของเสี่ยคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะถ้าแกไม่คืนแกโดนดีแน่
เอ้ย อย่านะไปเอากับแม่ฉันสิ แม่ฉันอะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอะแม่ฉันมีเงินเยอะเลยนะ แม่ช่วยหนูด้วย แม่เอาเงินให้หนูทีสิ แม่ไอเนี่ยมันจะฆ่าหนู แม่ช่วยหนูใช้หนี้หน่อยนะแม่นะ
นางลูกเลว แกไม่ได้รักไม่ได้คิดถึงฉันที่แกกลับมาหาฉันเนี่ยเพราะแกจะมาเอาเงินใช่ไหม นี่คุณ จับมันไปเลยนางผู้หญิงคนนี้มันไม่ใช่ลูกของฉันมันไปทำอะไรไม่ดีไว้ที่ไหนก็เรื่องของมันลูกของฉันก็คือผู้หญิงคนนี้ หนู ป้าจะรับหนูไว้เป็นลูกบุญธรรมป้าจะเซ้งร้านนี้ให้หนูเอง
หนูไม่เอาหรอกค่ะป้า
หนู ป้าขอร้องล่ะหนูช่วยรับไว้ทีขอข้าวป้ากินวันละ3 มื้อก็พอถ้าเงินอยู่กับป้าน่ะอีนางลูกอกตัญญูเนี่ยมันต้องสูบเลือดสูบเนื้อป้าป้าคงไม่มีความสุขแน่ๆเลย นี่คุณ จับมันไปเลยฉันไม่มีวันใช้หนี้แทนมันเด็ดขาด
แม่ทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ แม่ทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง
จับมันไปเลยคุณจับมันไปเลย
แม่อีแม่บ้าอีแม่เลวทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงแม่เฮ้ยปล่อยด้วยปล่อย
ป้าคะ ป้าอย่าร้องเลยนะคะ ถ้าป้าซื้อร้านนี้หนูจะให้ป้าเป็นเจ้าของร้าน หนูขอเป็นแค่คนงานก็พอค่ะ แล้วหนูก็จะดูแลป้า ไม่ให้ใครมาทำร้ายป้าด้วย